เรื่องนี้ต้องถึงบอย
ฟาดเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้ต้องถึงบอยหน้าจอช่องวัน
โอ้
สามสิบเอ็ดนะคะ
โอ้โห
ครับผม
อ่าวันนี้จะพูดเรื่องผู้ชายสองคนที่ทั้งคู่เสียน้ำตาให้กับความรักค่ะคู่แรกก่อนวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ
อ่า อ่า
น้องเต้ยธโนทัยกับคุณซาร่า วันนี้มีเสียงสัมภาษณ์พิเศษ และพี่บอยจะมาล้วงมาเล่าให้ฟัง
ว้าว
อีกคู่หนึ่งคือแจ็ค แจ็คแฟนฉันเมื่อคืนนี้เสียน้ำตาบนเวทีรายการแฉ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่บอยขยี้เมื่อกี้โทรคุยกับแจ็คและเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง
โอ้โหอันนี้ภาพเมื่อคืนนะ
อ่า ว่าแจ็คว่ายังไง พี่บอยคุยกับแจ็คเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการอ่ะไปกันที่น้องเต้ยก่อน
ครับ
เมื่อวานนี้ทีมงานวันบันเทิงของเราคุณผู้ชมเดินทางไปสัมภาษณ์ คุยกับน้องเต้ยธโนทัย น้องเต้ยเมื่อวานไปออกงานอีเวนต์นะคะ เป็นงานไม่อีเวนต์ออกเป็นงานรายการ To Be Number One แล้วก็ทีมงานก็ต้องไปอัปเดตความรู้สึกสักหน่อย
อืมอืม
ทีมงานให้สัมภาษณ์แบบนี้ ให้ข้อมูลพี่บอยมาแบบนี้บอกหนึ่งเต้ยผอมลงมาก
โอ
บอกน้ำหนักลงประมาณห้ากิโล
้
ถ้าใช้ภาษาเมาเมาก็เลยผอมบักโกรกนะคะ
ครับ อุ้ยคือตรอมใจเหรอหรือยังไง
เออ ก็คิดว่าคงจะเศร้าแล้วทราบมาว่าการที่เขาจบความสัมพันธ์กับคนที่เคยไปขอคุกเข่าแต่งงานขอมั่นขอแต่งเนี่ยทำให้พี่สาวตำหนิ
อืม
ตำหนิเต้ยแล้วมีปัญหาในครอบครัวนะเต้ยบอกว่าผมก็โดนครอบครัวผมตำหนิเหมือนกัน
โอ้
เมื่อวานเนี่ยได้สัมภาษณ์ยาวพอสมควรแต่ทีมงานนักข่าวของพี่บอยเนี่ยสรุปประโยคนึงสั้นๆ บอกหลายข้อความที่เต้ยพูดเต็มไปด้วยความน้อยอกน้อยใจคุณผู้ชม แม้ว่าช่วงเวลาจะผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าแผลในหัวใจของน้องเต้ยที่ถูกน้องซาร่าโทรมาบอกว่าให้จบความสัมพันธ์และขอให้เป็นแค่เพื่อนเนี่ย
อืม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 
มันก็ยังเป็นแผลในหัวใจเต้ยอยู่แล้วเต้ยพูดจาเนี่ยน้อยใจเยอะ เช่น เช่น ให้ไปเที่ยวกับเพื่อนดูแลตัวเองด้วย
โอเค
อ่าหรือบางประโยคพูดว่า ผมเนี่ยมีคุณค่าไม่เท่าตัวเขา
อุ้ย
อืม
หรือนักข่าวถามว่าถ้าซาร่าให้โอกาสทบทวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสกลับมาเป็นแฟนกันจะอย่างไร เขานั่นแหละบอกว่าผมก็จะทำตัวให้มันดีขึ้นกว่าอดีต
อืม
อืม
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าน้อยใจ
เหมือนตัดพ้อ
เหมือนตัดพ้อ
นั่นนั่นแปลว่าพอจะคาดเดาได้ว่าคุณเต้ยนี่คือใจยังเต็มเปี่ยมมากๆที่จะกลับไป
ไม่หรอกแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใครถูกใครผิดมันว่ากันไม่ได้ไง
ครับ
ฮะ
ความรักนะก็คุณผู้ชมมันไม่ใช่สูตรลงตัวนะคะเป็นเรื่องของ
ครับ
ครับ
คนสองคนแต่ที่แน่ๆคือ วันนี้อยากให้น้องเต้ยข้ามผ่านความเศร้าซาร่าน่ะดูเหมือนจะไม่ค่อยเจ็บเท่ากับเต้ยเขาบอกแบบนี้อ่ะพี่บอยก็ไม่เคยโดนนะคะ
ครับ
สวยแบบนี้ไม่เคยอกหักนะคะเขาบอกว่าเวลาใครเป็นคนบอกเลิกอ่ะคนนั้นจะไม่เจ็บเท่ากับคนที่ถูกบอกเลิก
อืม อ้าวเพราะ
อ่าฮะ
จริงไหม
ว่าคนเพราะว่าคนที่ถูกบอกเลิกมันไม่ได้เตรียมตัวไงคุณ
อ๋
เออ
คนที่จะมาบอกเลิกเนี่ยเขาต้องคิดมาแล้ว
อ ครับ
อ่า
กลั่นกรองมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่เพราะนั้นความเจ็บปวดมันก็น่าจะน้อยกว่าคนที่แบบ เออเออเออเลิกอะเลิกเลิกก็เลิกวะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำจากฝั่งผู้เชี่ยวชาญ
เหรอคะเพราะฉะนั้น
ครับ เพราะว่าผมเนี่ย
อ่า
เราต้องชิงบอกเลิก
โดนบ่อย
ว้าย
ก่อน
อุ้ย
ก็ก็ก็ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะหาได้ใหม่ แบบสบายๆก็เออเออ
ถ้ามั่นใจแต่แต่ย้ำนะว่าเคสของคุณซาร่าเนี่ยคุณซาร่าคือตอนแรกไม่ได้ใช้คำว่าเลิกแต่ใช้คำว่าถอยมาเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาเอ่อโทษนะคะคำว่าถอย
ฮะ มันคือเลิกของผู้ดีนี่แหละ
คำเออคำว่าถอยเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะมันเหมือนมันก็เหมือนเป็นการบอกเลิกแบบแบบผู้ดีอะค่ะ
<laughs> รักษาน้ำใจเ
แต่หมายถึงว่า
แบบว่าตัด
ออ
ก็คือยังคุยกันได้ใช่ไหม
โอ้
โอ้พระโต
บอกว่า
โอ้
เอ้ย
ขอลดความสัมพันธ์เป็นเพื่อนนะมันยากพระโตเธอไม่เข้าใจหรอกเธอไม่เคยมีแฟนแต่พี่บอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะปกติมีแฟนแล้วนะคะไม่เคยถูกบอกเลิก
เหรอ เออ เป็นยังไง ว้ายบอกเลิกเขาไหม
สวย
ไม่ค่ะพี่บอยแบบคนเดียวคบเลยได้กันเลยครั้งเดียวคนเดียว
รักเดียวใจเดียว
เอารับเดียวใจ
เลย
อันนี้ถือว่าโชคดีไงแต่กรณีแบบพี่บอยเนี่ยจะหายาก
เดียว โอ้
ทีนี้กลับมาที่น้องเต้ยน้องเต้ยบอกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ไม่คิดจะง้อซาร่าหรอกขอให้เป็นเรื่องอนาคตแต่ที่สำคัญก็คือมันมีคนไปเมาส์ในโซเชียลบอกว่าการที่เต้ยกับซาร่าเลิกกันเนี่ยมีผลเกี่ยวกับศาสนาก็ต้องยอมรับว่าน้องซาร่า
ครับ
ครับ
อยู่เชียงใหม่เป็นสาวเหนือเจ้าอู้เหนือ
ครับ
ฮะ
แล้วก็นางเป็นมุสลิมเจ้า
อืม
ครับ
อ่าส่วนน้องเต้ยเขาก็เป็นแบบว่าคนพุทธเชื้อสายสายจีน
อืม
อืม
เขาก็ไปเมาส์กันว่าอาจจะมีเรื่องของศาสนาหรือเปล่าอาจจะมี
ครับ อ๋
อืม
เรื่องของเรื่องคลิปมาเกี่ยวข้องไหม
อ
เออผม
เป็นไปได้นะ
ผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นใหญ่
แต่ว่าเจ้าตัวพูดแล้วไงบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับศาสนาอ่ะพูดมาตั้งเยอะให้เจ้าตัวเขาพูดบ้างดีกว่าไป
อืม
ดีฮะดีฮะ
ฟังเสียงชัดๆจากน้องเต้ยค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันก็มีช่วงปี สอง ปีหลังเนี่ยแหละครับ ที่มันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละ ที่เติมความหวานน้อยเกินไป อาจจะรดน้ำต้นไม้ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็ต้องเป็นที่ตัวเราแล้วล่ะ <laughs> ผมขอเคลียร์นิดอีกนิดนึงแล้วกันนะว่าเรื่องของคู่ผมนะ ไม่ได้มีมือที่สามไม่ได้มีศาสนา ไม่ได้มีเรื่องของพ่อแม่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยที่เข้ามาปะปนให้เรารู้สึกแย่กัน แต่ว่าผมเคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายแหละครับ ที่แบบเออเฮ้ยถ้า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 ตอนนี้เรายังอาจจะเป็นผู้ชายที่ยังเรียกว่าต้องต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าครับ และผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนควรต้องสร้างทำให้ตัวเองมีคุณค่า เพื่อที่จะได้ดูแลเขาผมเชื่ออย่างนี้นะ
ยังเรียกว่าเดินหน้าง้ออยู่ไหมครับตอนนี้
โอ้ยตอนคือคือถ้าเรื่องง้อผมว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะ ถ้ามันต่อไม่ติดมันก็ก็ต่อไม่ติด แต่ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นคู่ที่ใช่กันเราก็คงจะโคจรกลับมาเจอกันใหม่นะครับ เอาจริงๆนะ ผมไม่เสียดายนะ ถ้าถ้าถ้าถามมาอย่างนี้ผมไม่เสียดาย ไม่เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรไป เพราะผมเชื่อว่าเราซัดครบทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สี่ปีสิบสี่ปีที่ผ่านมา
สวยงามครับพี่ สวยงามมากเลยผมว่าความรักนี้สวยงามมาก ต่างคนต่างดูแลกันดีครับ แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากเลย แต่แค่แบบอาจจะต้องปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเขียนหนังสือเล่มอื่นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าแบบจะไม่เขียนต่อนะ แต่ว่าตอนนี้เราขอพักก่อน
อ่านี่แหละก็ดูเหมือนว่าให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ดูจะเศร้าน้อยลงไม่เหมือนกับ
โอ้ย ครับ
ครับ
วันที่
อืม
สัมภาษณ์กับวันบันเทิงของเราที่มีเสียงสะอื้นนิดหนึ่งออกมานะคะ
อืม ครับ
เวลาผ่านมาแล้ว
ทีมงานบอกแบบนี้บอกเต้ยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าจะฝากชีวิตไปได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเต้ยบอกว่าผมขอหางานนะ เนี่ยเต้
อืม
พี่บอย
ยบอกว่าสิบสี่ ปีที่ผ่านมาผมว่ามันสวยงามมากเลย หลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมาก แต่ตอนนี้ผมต้องปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเขียนหนังสือเล่มอื่นต่อ มันจะ ไปไม่ถึงขั้นไม่เขียนต่อนะ แต่ว่าตอนนี้พักก่อน
อืม
โหแต่เมื่อกี้ผมรู้สึกแอบเจ็บเล็กๆนะที่พี่บอยบอกว่าผมรู้สึกว่าแบบเออผมแบบไม่น่าจะให้เขามาฝากชีวิตไว้ได้แต่นี่เขาสร้างเรือนหอ
ยังไง เออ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 
เขาแบบมีบ้านพร้อม
มาจะถูกต้องเข้าใจนะ คนเราเวลาคบกัน อันนี้เมานะคะเวลาคบกันน่ะ
เออเออเมาส์
เวลาเราเป็นแฟนกันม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 ี สิ่งที่คาดหวังแบบหนึ่ง
ฮะ
แต่ถ้าเราจะเอาเขาเป็นเมียเป็นผัว เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นครอบครัวที่จะฝากชีวิตจนวันตาย
ครับ
คุณสมบัติของคนที่จะเคียงข้างมันเปลี่ยนไปนะ
วิธีคิดเปลี่ยนใช่ไหม
บางคนเป็นแค่เพื่อน บางคนเป็นแค่แฟนที่ดี แต่คุณเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมีย
อืม
เป็นคู่ชีวิตที่ดีไม่ได้
โอ้โห
อ่าอันนี้พี่บอยพูดพูดแบบกลางๆนะ
อ่าอ่าอ่า
ลำบาก
อันอัน
ไม่
แล้ว
นี้ไม่ได้
ได้ขยี้เฉพาะซาร่า
ไม่ได้เจาะไปในหัวของคุณซาร่าเท่านั้นแต่ว่าเชื่อว่าคนคุณผู้ชมหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะมีประเด็นแบบนี้คิดในใจแบบพี่บอย
ไม่ได้พูดเรื่องซาร่าพูดว่า ใช่คือพี่บอยมีคนถามพี่บอยว่าทำไมเขาเลิกกัน มันตอบไม่ได้หรอก มันไม่มีใครผิดใครถูกเลิกกันถูกไหมคะ
อืม
บางคนนะคะผู้หญิงบางคนยังบอกว่าเธอดีเกินไปเลยเวลาเลิก
อืม โอ้โหอยากได้คน
เอออัน
อ่ะ
ชั่ว
นั้นก็อันนั้นอันนั้นก็คือคือให้เกียรติ
ถูกไหม
ๆอ๋อให้เกียรติว่าเราเป็นคนดี
แบบสุภาพบอกเลิกแบบสุภาพ
อ๋อ
หรอเธอดีเกินไปนี่คือให้เกียรติเหรอ
ครับใช่ครับนะไม่มีเหตุผลแบบนี้หรอกดีแล้วมันไม่คบดีแล้วเลิกไหม
นะฮะ <laughs> เออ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 
ดีก็คบไปดิ
อันนี้ inner ส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่มีเอาเปล่าเปล่าแค่บอกถึงเมื่อกี้พี่บอยบอกแล้วทำให้รู้สึกถึงตัวเองว่าโอ้เรือนหอยังไม่มีปัญญาเลยจะสร้างบ้านอุ้ย
อ๋อ โอ้เรานะพวกเรานะ
ไม่เป็นไรนี่
เราอาจจะได้เป็นแค่แฟนที่ดี <laughs> ไปก่อน
เธอก็ชวนเขาหนีซีวิวาเหาะไปไง
ครับผมเจาะลึกกับแผลสดของแจ็คแฟนฉัน
โอ้โห
พี่บอยว่าไม่น่าจะสดมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วแจ็คเนี่ย
ฮะ
อ่า
มันก็จบความรักตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่เพิ่งมาบอกหลังวาเลนไทน์ที่
ฮะ
นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะ
ผ่านมานี้เอง
โอ้แต่ก็ต้องใช้คำว่าแผลสดอยู่แหละสะกิดก็เลือด
อ่ะ
โอ้เมื่อวานนี้
โอ้
ฮือโฮฮือโฮ
ใช่
อาทีมงานเอากราฟิกมาก่อน ไอ จี เมื่อวานนี้น้องแจ็คบอกให้โลกนี้รู้นะคะใน ไอ จี ของตัวเองค่ะ ว่าความรักหกปีกับสาวนอกวงการชื่อคุณคุณนายาเนี่ยนะคะคุณนายาเนี่ยค่ะ
คนนี้
เราอยู่ด้วยกันมาหกปีเราต่างทำทุกอย่างเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วผมก็ได้อยากไม่อยากให้ผู้หญิงเสียโอกาสไปเจอคนอื่นเราก็เลยเป็นเพื่อนกันดีกว่าตอนแรกหลายคนอ่านข้อความนี้พี่บอยอ่านข้อความนี้ยังงงเลยบอกว่าเฮ้ย
อืม
แจ็คถูกบอกเลิกนี่หว่าอารมณ์แบบนี้หรือแจ็คไปบอกเลิกเขามันต้องมีใครคนหนึ่งบอกเลิกแต่ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาคุณผู้ชมขาแจ็คบอกในรายการแฉเมื่อคืนนี้ช่อง
ใช่ใช่เข้าใจอย่างนั้น
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเขาเป็นคิวจัดรายการกับพี่มดดำนะตัวแม่อยู่แล้วมาเจอแม่แม่ก็เลยต้องขยี้เรื่องนี้
อืม คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ได้เป็นแขกรับเชิญนะ
เป็น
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 พิธีกร
พิธีกร
พิธีกรนี่แหละ
แม่ก็เลยถามเรื่องนี้แหละแจ็คก็เลยปล่อยโฮเมื่อวานนี้กลางรายการแล้วหมัดเด็ดอยู่ที่ไหนอยู่ที่หยิบมือถือขึ้นมาคุยกับแฟนสาวคือน้องคุณที่เพิ่งบอกเลิกไปนั่นล่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยประเด็นง่ายๆคุณผู้ชมกรณีของแจ็คแฟนฉันเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าคบกันหกปีเหมือนเพื่อนกัน
ฮะ
ครับ
มันเหมือนไปต่อในสถานะสามีภรรยาไปต่อใน status ผัวเมียไม่ได้ก็เลยบอกว่าปล่อยให้ผู้หญิงเขาไปมีไปเจอผู้ชายที่ใหม่ที่ดีกว่าหรือเปล่าซึ่งน้องคุณเมื่อวานนี้ก็พูดในรายการบอกว่ากับแจ็คเนี่ยไม่มีใครบอกเลิกใคร
โอ้โอ้ ครับ
ไม่มีใครเป็นมือที่สามไม่มีใครผิดแต่รู้สึกว่าการเจอกันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเพื่อนมันไปต่อไม่ได้ก็ต้องเป็นเพื่อน
ฮะ
ก็เลยแยกย้ายค่ะเก็บเสื่อเก็บหมอนค่ะ
เหรอ คือเห็นพี่มดดำพยายามจะถามแจ็คว่าแจ็คไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าไปแบบว่าไปแอบมีโก้มีกิ๊กหรือเปล่า
เออ
อันนั้นมันอดีตแจ็คแจ็คคนใหม่ไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องนี้แน่ๆ
แจ็คคนใหม่เขาเป็นคนน่ารักเพราะแจ็ค
โอ้โห
ใช่
คนใหม่พี่บอยรู้จักดีว่าตั้งแต่คบกับน้องคุณมาเนี่ยแจ็คเปลี่ยนไปเยอะมากทั้งวิธีการคิด
ครับ อืม
อืมโตขึ้น
การใช้ชีวิต
เออเออเออ
จริงๆ
โตขึ้นจริง
เออ
การใช้เงิน
ใช่ไม่มีแล้วคนอื่นนอกจากซื้อกิน
ฮะ
อ๋อฮะอะไรนะซื้ออะไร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 กิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซื้อข้าวกินอ๋อ
อ๋อข้าวกล่องอ่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่แต่ผมว่าประเด็นเนี้ยไอการที่คบกันนานแล้วจนกลายเป็นเหมือนเพื่อนกันมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นข้อดีเหรอ ที่แบบเออเหมือนเป็นแบบ
ไม่มันก็ดีไงมารู้ใจกันมารู้ใจถึงขั้นว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเข้ารายการพี่บอยโทรหาน้องแจ็คค่ะพี่บอยสวัสดีครับ
อืมอืมอืม โอ้เสียงต่ำอย่างนี้เลย
เออบอกแจ็คเป็นยังไงบ้างมึงเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนร้องไห้ไม่กล้าโทรเห็นในรายการไหวพี่ผมไหวคือแจ็คเนี่ยพูดเมื่อกี้ว่าไหวแล้วบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของทั้งคู่โดยที่ไม่มีใครทำให้อีกใครหนึ่งเนี่ยทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า ครับ อืมอืม
เสียหายหรือว่าทำให้ผิดหวังมันเป็นการที่คุยกันจริงจังว่าเฮ้ยคบกันหกปีแล้วมันไป
อืม
เออ
ยังไงต่อไง
แต่ผมเนี่ยในฐานะที่แบบว่าโอเครู้จักกับน้องรู้จักกับแจ็คส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็เคยร่วมงานกันแล้วก็ติดตามความรักของเขาผมเสียใจนะ
ครับ เสียใจเรื่อง
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมผ่านช่วงวิกฤตที่แบบมีการดูแลคนที่บ้านดูแลคุณแม่ฟังแล้วซึ้งมากตอนนั้นน่ะ
อ่าฮะ ครับ คือเมื่อคืนไงพี่คิวพี่บอยแจ็คเนี่ยเขาพูดให้เกียรติกับน้องคุณมากๆนะเขาบอกว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่เขาเขายังรักอยู่อ่าไปฟังเสียงแล้วกันนะคะขออนุญาตรายการแฉช่อง
คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเป็นคนดี เออ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เพื่อนบ้านนี่แหละเอาเสียงสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้บนเวทีที่แม่มดดำขยี้ซะแจ็คร้องไห้นี่แหละมาออกอากาศเชิญรับฟังสองนาทีกว่าๆค่ะ
เขาบอกเป็นเป็นเพื่อนกันดีแล้วอะไรเงี้ยครับก็หน่อยอ่ะหกปีอ่ะเพราะว่าก็มองว่าความดีของเขาเขาดีมากๆอะไรเงี้ยครับความดีที่เขาแบบบอกผมหรือสอนผมอะไรเงี้ยให้เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผมก็บอกว่าแบบขอบคุณที่แบบเอ่อเคยเคยหวังดีกับผมอะไรเงี้ยครับ
โอ้ โอ้ย
โอ้ยร้องจริงเลยโอ้
ไม่ร้องสัตว์ไหวไหม จัดรายการไหวไหม โอ้โห
โอ้โหเอาที่ช่วยมาหน่อยที่ช่วยมา
ไปเอาที่ช่วยมันหน่อย
เอาเรื่องเรื่องอื่นดีกว่า
ไปง้อเขา
เอาเรื่อง
ยังรักเขาอยู่ก็ไปง้อเขา
เรื่องวัคซีนดีกว่า
จะง้อไหม
ครับได้ได้ครับ <laughs> เอาเรื่องงาน
และ
คนคนดี
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยผมไม่ได้ไปตีเลย
แล้วทำไม เขาโกรธแกเรื่องอะไร
ผมมองว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบว่าแบบเราเราอยู่ด้วยกันมาหกปีอะไรเงี้ยต่างฝ่ายต่างแบบเหมือนทำทุกอย่างเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่อยากให้ผู้หญิงอะแบบเสียโอกาสแบบไปไปเจอคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เออ
แบบเราก็เลยแบบเออเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยครับผมผมไม่ได้ร้องเพราะว่าแบบ
อืม
เลิกกันเรื่องเรื่องแบบเป็นแฟนอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นเขาสอนผมดีแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยก็ถ้ามันใช่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
อืม อืมไม่เศร้า
ไม่เศร้าไม่เศร้าผมว่าต้องทำงานครับ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังซิ
มันไม่ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะพี่มดคือ ก็คุณกับแจ็คหลังๆก็ มันเหมือนเพื่อนกันนะคะ
มันเหมือนเพื่อนกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนบอกเลิกด้วยนะก็เราตกลงกันว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม
ใช่
เหรอ
ณตอนนี้ค่ะถ้า
อ่า
ครับผม
เกิดว่าคือคุณกับแจ็คมัน หลังๆคือมันก็ห่างกันใช่ไหมคะห่างๆกันแล้วก็รู้สึกว่าณตอนนี้อ่ะ เอ่อ status แบบนี้น่าทำให้เรามีความสุขมากกว่าเพราะเราก็พยายามเราสองคนพยายามกันเยอะมากแล้ว
มันร้องไห้หนักแล้วเนี่ย
พยายามที่สุดแล้วอะค่ะแล้วมันก็มันก็คิดว่าตอนนี้มันยังไปต่อไม่ได้ซึ่งตัวแจ็คก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตั้งแต่วันแรกที่ คบกันคุณ เคยพูดยังไง วันนี้ก็ พูดเหมือนเดิมค่ะว่า จะ หวังดีกับแจ็คแล้วก็ ไม่ทำร้ายอะไรแจ็คค่ะ
อ่า
แม่จะบอกแจ็คว่าเออคุณก็ อยู่ตรงนี้เสมอค่ะแล้วก็หวังดีกับแจ็คตลอดแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาทุกอย่างก็เมื่อไหร่ที่มีอะไรคือคุณก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะแล้วก็รู้ว่าแจ็คก็เป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกันค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อน โอเคเดี๋ยวว่ากันเพื่อน
แม่
อ๋อก็คือ
เรารู้จักแจ็คมาตั้งแต่แจ็คเป็นแฟนฉันหนังยังไม่เข้าอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ฮะ
ตั้งแต่เท่านี้อ่ะ
อ๋อเหรอตั้งแต่ไหนยังไม่เหรอ
เท่านี้นี่คือ
ผมมาสั้นเท่า
อ๋อ
ครับ
นี้อ่ะ
ผมออกเกรียน
ผม
ตัวเล็กนิดเดียวคือเราจะ
อยู่
ฮ่า
บอกนะว่าแจ็คพี่เห็นพัฒนาการชีวิตของแจ็คดีขึ้นเป็นลำดับโดยเฉพาะ สามสี่ ปีหลังมานี้ที่มีแฟนคนนี้ชีวิตดีขึ้นมาก
ความคิดเปลี่ยน
ไม่ไม่ร้องไม่
ความคิดเปลี่ยนเลย
เออ
ร้องไม่ร้องหายใจลึกๆ
ไม่ร้องแต่เมื่อกี้โทรหามันสงสารมันไง
ใช่สงสารแล้วเขาว่าเหมือนแบบเป็นการตอกย้ำตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันเพื่อน
อ๋อ เป็นห่วง
ไม่แล้วอย่างหนึ่งสัญญา
ผมว่าเขาเจ็บนะ
เป็นเพื่อนแล้ว
สัญญากับแจ็คไว้
ว่า
ว่า
พี่ถ้าเกิดผมมีอะไรลบๆแย่ๆเรื่องนี้ต้องถึงบอยเบาให้ผมหน่อย
<laughs> อันนี้เบาแล้วอันนี้เบาแล้ว
แจ็คมัน แจ็คมันเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เฮ้ย ครับ
เออ
อ๋อ
แม่เบาให้แล้วนะ
นี่คือเตรียมการไว้เลย
อ่าอ่า
แม่เบาให้แล้ว
เอ้ยต้องชื่นชม
โอ
แม่
้
แจ็คก่อน
ไม่แฉแจ็คเลยเห็นไหมทั้งนี้แม่รู้ความอะไรมาเยอะเลย
ไม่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 
เอาอีกแล้ว
รู้อะไรไหลอ่ะต่อเลยไหมล่ะ
ฮะ แจ็คดีแล้วที่ทำอ่ะลดละเลิกบ้าง
เดี๋ยว
เงินก็ไม่ต้องซองผู้หญิงเยอะ
เฮ้ยแจ็คก็ไม่ใช่สายเปย์ผู้หญิงอยู่แล้ว
เขาเป็นสายอะไร
เขาใส่ซื้อกินอย่างเงี้ยเหรอ
ซื้อข้าวกล่องก็บอกว่าซื้อข้าวกล่อง
ไหนพี่ไหนพี่บอกบอกว่าพี่สัญญากับน้องไว้ไง
อะค่ะ แจ็คพี่แม่แม่ลืมแม่หลุดปากไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
ขอบคุณพี่บอยมาก